สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับรายการข่าว 32 มิติ วันนี้กับผมกิติสิงหาปัจจคามิ วันนี้จะ ได้นำนะครับทุกท่านนะครับได้มาสัมภาษณ์นะครับสำหรับวันนี้มีข่าวดังเกิดขึ้นใน airport ของเชียงใหม่นะครับ ซึ่งมี
สนามบินใช่ไหมครับ
เรียบเรียงคำไม่ถูกนะครับ มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นที่สนามบินเชียงใหม่นะครับ ได้มีนักศึกษากลุ่มหนึ่งได้มาติดตามนะครับและ มีเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายเกิดขึ้น อาจจะเกี่ยวข้องกับการชุมนุมที่กรุงเทพหรือเปล่า เราต้องติดตามกันนะครับเดี๋ยวเราขอสัมภาษณ์นะครับ เดี๋ยวเราขอสัมภาษณ์นะครับนะครับนี่ข่าว32มิตินะครับ เราขอสัมภาษณ์ครับว่าวันนี้ มาทำอะไรยังไงครับ
อ๋อมาเพาะเห็ดครับเห็ดเพาะ
ครับ ในวันนี้นะครับเรานะครับจะไปพบกับบุคคลต้นเรื่องนะครับ ที่ทำให้เกิดเหตุการณ์วันนี้ ซึ่งข่าว32มิติของเราจะไปเจาะลึกกัน ขอเชิญ พี่ก้องมาครับผม อันนี้คือพี่มหาปุรณาธิบดีสันติรนาลังการนะครับ อดีตประธานชมรมพุทธศิลป์ปี 52 จะได้เดินทางไปสู่ประเทศญี่ปุ่น นะครับขอให้คุณณัฐวุฒินะครับได้กล่าวอะไรสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อเป็นความกำลังใจแก่ท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ครับผม ในโอกาสเดินทางจากบ้านเกิดเมืองนอนไปประเทศญี่ปุ่น 5 วันนี้นะครับ ทำให้ผมมีความรู้สึกว่าควรจะนานกว่านั้นหรือเปล่านะครับ จากการที่น้องๆเนี่ยได้มีกุศลจิต ได้นำทำอภิสัมมนะสักการะ ยิ่งใหญ่ในวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณไปยังพี่น้องแฟนเพลงชาวไทยทุกท่านนะครับ ที่ให้กำลังใจ แล้วก็ หวังไว้ว่าการแข่งขันครั้งนี้นะครับ คงจะนำชัยชนะมาสู่อ้อมกอดของพี่น้องประชาชนคนไทยทุกท่าน ให้ส่งกำลังใจแรงเชียร์ไปนะครับ โดยทำการ จุดเผาขยะที่บ้าน เพื่อส่งสัญญาณควันไปที่นู่นนะครับ แล้วถ้าผมเห็นควันแล้วผมก็จะมีกำลังใจนะครับผมครับขอบคุณครับ
ครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะ พักสักครู่นะครับ แล้วพอท่านมหาปุราธิบดีถึงญี่ปุ่นแล้วเราจะติดตามนะครับ
ที่อยู่ชั้น 2
การเดินทางอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ขอพักสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่นะครับผม
ตอนนี้ที่